เลิกงานมามื้อนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเนาะค่ะ พอแต่มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย หอบแต่พัสดุ <laughs> ปกติแล้วสิริก็บ่ค่อยได้สั่งซื้อปานใดนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่ารอบนี้พี่ๆ FC ใน ตต. ค่ะ เพิ่นก็เห็นคลิปสิริเฮ็ดกับข้าวเนาะ เพิ่นก็เลยส่งแนวกินมาให้สิริค่ะ สิริก็ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อค่ะ พอได้เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยดีแล้ว เฮาก็สิมาเข้าครัวกันต่อเลยค่ะ อันดับแรกก็สิมาเคลียร์งานบ้านกันซะก่อน สิริก็สิทำการล้างถ้วงล้างถ้วยเป็นปกตินะคะทุกคนค่ะ พอได้เคลียร์เรียบร้อยดีแล้ว เฮาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของกับข้าวของเฮามื้อนี้ สิริสิเฮ็ดลาบไก่แบบบ้านๆ แต่ไม่ใช่ไก่บ้านนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเศษไก่ที่อยู่ในช่องฟรีซนะคะทุกคน ที่แรกสิริซื้อมาว่าจะไว้ผัดกะเพราค่ะ แต่ว่าผัดกะเพราเบื่อแล้ว วันนี้ก็เลยอยากกินลาบไก่ เออเนาะ ใครมันจะไปกินผัดกะเพราได้ทุกเดือนทุกวัน <laughs> สำหรับเมนูลาบไก่ของเราวันนี้ วัตถุดิบก็ตามที่มีกันเลยค่ะ ในส่วนของผักก็ซื้อมาบ้างนิดหน่อยนะคะทุกคนค่ะ นี่ในส่วนของไก่เฮาสิมาหั่นเป็นตอนแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเศษไก่นะคะทุกคน มันก็สิมีตอนน้อยตอนใหญ่ผสมกันไปนะคะ หลังจากนั้นสิริก็จะทำการตั้งหม้อค่ะ แล้วเราก็จะทำการลวกไก่รวนไก่นะคะทุกคน ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ตามด้วยไก่ค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเพื่อดับคาว แล้วก็ลวกไก่ของเราจนสุกดีนะคะทุกคนค่ะ แล้วจะทำการดับแก๊สพักไว้ค่ะ รอให้เขาเย็นนิดนึงแล้วเราค่อยปรุงกันนะคะ นี่ทีเด็ดของเราวันนี้ก็คือพริกทอดค่ะ เด็ดตรงไหน เด็ดตรงพริก <laughs> พอถ้าไก่ของเราเย็นลงนิดนึง สิริก็จะทำการปรุงรสด้วยพริกป่นผงนัวนะคะ น้ำปลา มะนาวค่ะ มะนาวนี่ใส่สองลูกเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยแซ่บก็เลยใส่ลงไปอีก <laughs> หลังจากนั้นก็ตามด้วยข้าวคั่วแล้วก็ผักต่างๆนะคะทุกคน ก็จะมีหอมแดง สะระแหน่ค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลย ที่จริงต้องมีใบโหระพาด้วยนะทุกคน แต่ว่าสิริลืมซื้อค่ะ ลืมคักลืมแน่พี่น้องเอ๋ย พอทุกคนทุกอย่างจนเข้ากันดีนะคะทุกคน ทำการซิมรสเบิ่งแซ่บแล้วจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สำหรับลาบไก่แบบบ้านๆของเราวันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นลาบแบบบ้านๆแต่ไม่ใช่ไก่บ้าน <laughs> มาค่ะทุกคนค่ะ สำหรับกับข้าวแลงของเราวันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พี่น้องเอ้ย ล่าสุดคาเฮ็ดกับข้าวคุณสาของเฮามาฮอดแล้วค่ะ มื้อนี้สิริก็บ่ได้ออกไปเปิดประตูทานะคะทุกคนค่ะ กะย้อนว่าคาแต่ถ่ายรูป <laughs> และนี่วันนี้สิริก็จะมีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยค่ะ ลูกชายของเราคันนี้เป็นไทยเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ได้รับเล่มเรียบร้อยแล้วจ้า สิริและคุณสาภูมิใจและก็ดีใจมากๆไปเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย บืนแป๊ตายค่ะ 6 ปีนี้ก็ได้กว่าจะผ่านพ้นมาได้พี่น้องค่ะ โอ้ แบบว่าทรหดอดทนคัก ยิ่งช่วงที่สิริออกนะทุกคน ช่วงแรกๆก็ไม่เป็นไรของ เอาล่าสุดกะเว้าบ่ถ่องแล้วบัดนี้ ช่วงแรกๆก็ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะทุกคน พอจะออกมาได้ประมาณ 5-6 เดือนโควิดมาค่ะ บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดงาน บ่มีฮอดโอ ไหนจะหยุดจ่ายหยุดกักตัวนะคะทุกคนค่ะ หยุดจ่าย 75% อะไรประมาณนี้ค่ะ สู้เอาค่ะบัดนี้ ถ้าเฮาบ่สู้ก็จักไผสิมาสู้ให้เฮานะคะทุกคนค่ะ ล่าสุดฮ้อนหลายพี่น้องค่ะ สิริได้บักโมมาแต่ตลาด กินข้าวกับบักโมแล้วค่ะ บัดนี้รู้สึกว่าแซ่บๆ กลืนเข้าลงคอดีขนาดนะคะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า